เห็นไหม รากเขาอันนี้คือตั้งแต่เพาะมานะครับ อันนี้เป็นอาหารเป็นผ้าห่มให้เขาอย่างดีนะครับให้เราเข้าใจนะครับ แต่เราซื้อมาอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วว่า เราเห็นแต่ต้น ไม่มีตอไม่มีเม็ดไม่รู้เขาทำยังไงมาแต่ว่า ฝาก เพื่อนๆมือใหม่ว่า ให้ทำแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเรา เพาะยังไงเม็ดยังไงปลูกอย่างนั้นเลย สวัสดีครับเพื่อนๆหลังเก็บเกี่ยว วันนี้เป็นวันที่ผมได้รับ พรมาก นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับเช่นเดียวกันนะครับ ฝนตกมาตั้งแต่ตี 4นะครับเป็นหับใหญ่ประมาณตอนตี 5ต้นไม้ผมก็ชุ่มชื่นขึ้นมาแล้วนะครับ วันนี้จุดประสงค์ผมอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า ผมต้องการเปลี่ยนแปลงไม้ อะโวคาโดผม นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่า ผม ปลูกแล้ว4 เดือนเป็นอย่างไร และ สิ่งที่ผมจะต้องแก้ไขต่อไปนั่นคือผมต้องเอาต้นที่ผมเพาะไว้แล้ว3 เดือน 4 เดือนเหมือนกัน มาปลูกในที่เดียวกัน นะครับ เอาต้นที่ผมเพาะเองจากเมล็ดประมาณเกือบจะ4 เดือนพร้อมกับที่ผมสั่งต้นที่ผมคาดหวังกับเขามาก มา ปลูกในที่เดียวกันนะครับ เราไปติดตามกันเลยนะครับว่าต้นอะโวคาโดผม4 เดือนผมปลูกไว้นั้นเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อนๆก็คงเห็นแล้วนะครับว่า ต้นอะโวคาโดผม4 เดือนนะครับ ก็ไม่ไปไหนมาไหนนะครับ4 เดือนแล้วผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า อย่างนี้ ความคาดหวังของคนที่ ใหม่อย่างผมนะครับหรือว่าเพื่อนๆอีกหลายคนที่เป็นมือใหม่นะครับ เราอย่าได้ ต้นที่เสียบยอด มาเพื่อที่จะได้ผลเร็วนะครับ ใช้เวลาสั้นนี่ความคิดของเราอย่างที่สอง นั่นคือ เราตั้งความหวังกับต้นไม้ที่เราสั่งมาให้เหมือนกับที่เขาได้โฆษณาหรือเขาทำคลิปขาย นะครับแต่เมื่อได้มามันไม่ได้ตรงปกอย่างที่เราคาดหวังเราต้องทำใจครับ เวลาเดียวกันที่ผมสั่งต้นเขามาแล้วก็ผมก็สั่ง ลูกมากินแล้วผมก็เพาะ เดี๋ยวเราจะไปดูความแตกต่างนะครับว่า เป็นอย่างไร ครับ จะไปดูตัวนี้ 034 นะครับ ค่อนข้างที่จะแพงเลยทีเป็นยี่ห้อนี้ ใบก็เริ่มแตกมานิดๆนะครับ แต่ว่ายอดมันดำๆแล้วครับเนี่ยนะครับ ติดครับยอดดำๆแต่มันเป็นแบบนี้ นั่นคือปัญหาที่ผมพบเจอนะครับ ต้นนี้นะครับ ผม ก็ติดเหมือนกันนะครับ อ๋อตัวนี้ เลตสันนะครับผม เพื่อนครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า ต้นไม้ที่เราสั่งมามันไม่ตรงปกที่เราตั้งใจไว้นะครับแต่เราก็ทำใจเราก็ดูแลมันนะครับนี่เป็นบทเรียนนะครับฝากให้กับเพื่อนๆว่าถ้าเราไปเลือกซื้อในร้านด้วยตัวเองดีที่สุดนะครับนี่คือข้อคิด ถ้าเราสั่งจากอินเทอร์เน็ตมาเราเห็นแต่ภาพแต่เราไม่เห็นตัวจริงเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะผิดหวังนะครับ แล้วก็เราก็ต้องแก้ไขอย่างที่ผมแก้ไขนี่แหละครับ เพื่อนๆครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ผมเพาะจากเมล็ด4 เดือน เห็นไหมครับว่า ผมหัก ยอดครั้งแรกเพื่อที่จะแตกเป็น2ยอดแต่อะโวคาโดเขาไม่แตกหลายยอดเขาแค่แตกแค่ยอดเดียวแล้วก็พุ่งขึ้นมาอีกผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะไม่หักเขานะครับ คือแค่เราก็เพาะไว้เท่านั้นนะครับผม แล้วเอาไปปลูกอย่างนี้เลยจนกว่าเขาจะโตแล้วเราค่อยหายอดมาเสียบที่หลังนะครับอันนี้คือความคิดสำหรับผมนะครับ เห็นไหม เม็ดเขาก็ยังใหญ่เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นต้นเขาก็สมบูรณ์นะครับ ความเข้าใจของผมคือว่า ถ้า เม็ดเขายังอยู่เขาจะเป็นอาหารให้สำหรับต้นนะครับ เราไปฝังอย่างนี้เลย เราไปฝังอย่างนี้เลย นะครับแต่ที่เราซื้อสั่งเขามามันไม่มีเม็ดนะ มีแต่เฉพาะต้นเท่านั้น ผมก็ ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเอาเม็ดออก นะครับเหตุผลของเขานะ อันนี้ให้ข้อคิดสำหรับ น้องเพื่อนๆมือใหม่อย่างผมนะครับผมวันนี้ผมจะเอาพวกนี้ไปปลูกข้างๆเลย ไปดูด้วยกันนะครับ ไปเลย ไปนะที่ โอ้โห ตกหลุม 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 ครับ ถนนนี้เป็นก็ยังไม่ได้เตรียมทำนะครับ เนื่องจากยังมีเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นะครับ อันนี้ประปาผมรอแล้วนะครับ วันนี้ฝนตกผมก็เลยต้องหยุดเรื่องประปาไว้ก่อนนะครับ เราสามารถที่จะพลิกแพลงในสถานการณ์ต่างๆของแต่ละวันนะครับ ประปาวันนี้จริงๆแล้วผมตั้งใจว่าวันนี้ผมจะเก็บประปาตอนเช้า แต่ว่าเนื่องจากฝนตกมานะครับ การที่ได้รับพรนะครับ ของหลายๆคนของวันที่ 16 พฤศจิกายน 2024 นะครับผม หลายคนคงจะสนุกสนานมีความสุขจากการลอยกระทงมาแล้วนะครับ เหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับ เม็ดเขายังอยู่นะครับผม เม็ดเขายังอยู่นะครับ โตนะครับ แฮปปี้ แฮปปี้ เพื่อนครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม SUBIN channel เสมอมานะครับ วันนี้ผมได้เอาอะโวคาโดที่ผมเพาะจากเม็ด เข้ามาปลูกคู่กับเพื่อนที่เสียบยอดมานะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมก็เป็นคนที่ทำอะไรที่มันไร้สาระมากกว่านะครับผม ก็ติดตามได้คลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่ สวัสดีครับ โตนะ โตนะ วันนี้เป็นวันที่ดี โตนะ โตนะ เป็นการอวยพรเขา เพื่อเขาจะได้แฮปปี้กับเรา โตไวๆนะครับ ครับก็คู่กันเลยนะครับ อันนี้อายุมากกว่า 4 เดือนแน่นอนนะครับ แต่อันนี้ 4 เดือนครับ เพาะจากเมล็ดนะครับผม แล้วก็มาเช่นเดียวกันนะครับ เทียบดูนะครับผม แล้วก็มาต้นนี้นะครับ กับต้นจากเมล็ดนะครับ มาอีก นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นต้นที่สั่งมานะครับ อันนี้เป็นเพาะเม็ดนะครับ วันนี้เขาได้เกิดในที่เดียวกัน เพื่อที่จะเป็นเพื่อนกันในอนาคตนะครับ ลงมาต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะพอใจคือมีต้นเดียวนะครับ อันนี้ปลูกขึ้นมาในวันนี้ ปลูกจากเม็ดนะครับผม ทำเหมือนกันเลย แล้วก็ต้นสุดท้ายนะครับ โอ้ ใบแหว่งเลยเว้ย ไม่เป็นไรนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่เพาะจากเม็ดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นต้นที่สั่งมานะครับผม ดูแลเหมือนกันเลย จะปลูกใกล้กันเลยนะครับ เป็นที่เดียวกันเลย ถ้าอนาคตเขาเติบโตขึ้นมา ก็สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้